อุ๊ยตึกคณะยังอยู่ที่เดิมเว้ย สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเอากล้องของน้องมาเล่นนะคะ วันนี้ก็คือ จะมาเก็บของค่ะ เตรียมของเข้าหอเว้ยมันเห็นท่านั่งหรอปะ อันนี้ก็คือไม่เห็นหน้าตัวเองแล้วก็รู้สึก แปลกๆ อันนี้ก็คือเป็นหมวดหนังสือ อันนี้ก็คือ น้องโน แล้วก็จะเหลือหมวดเสื้อผ้าอีก แล้วก็โอ้ยนู่นนั่นนี่เยอะแยะนะคะ วิถีเด็กหอเด้อนี่ก็คือ ชุดนักศึกษาที่แบบว่า เฮ้ยไม่ได้แตะมานานมากเลย แล้วก็คือต้อง จับยัดใส่ถุงนี้ ไปกัน
What you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
หมู่บ้านของเรา
ไหนคะ
วิวคือน้องๆ
ว้าย ท้องฟ้าสวยมาก แล้วก็ถึงหอแล้วนะคะ วันนี้แบบว่าเหนื่อยมาก พากันนั่งรถมากับน้องแบบ ขี่มอไซค์มาจากแบบ <laughs> สุรินทร์เลยอะนั่งจนตัวเก่งเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาถึงที่หอแล้วแต่ว่าชมพู่ก็อยู่มาก่อนแล้ว <laughs> นี่ชมพู่ <laughs> รอแค่ก้านคนเดียวค่ะ ก้านยังไม่มาเลย ก้านแบบว่าก้านสายชิวนะคะ มาพร้อมเรียน <laughs> อันนี้คือที่นอนเราแบบว่ามาแต่ตัวก่อนนะ เพราะว่าพ่ออะตอนแรกพ่อจะมาส่งพร้อมกันกับของแหละ แต่ว่าทีเนี้ยพ่อไม่ว่างมาส่ง พ่อไปทำบุญก่อนก็เลยว่า <laughs> ต้องมา แต่ว่าลืมไปถ่ายอันนี้ ลืมไปถ่ายที่ตลาดให้ดู ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะไปถ่ายให้อยู่เด้อ จะไปกินข้าวก่อนค่ะ ชมพู่ก็คือนั่งรอแล้ว <laughs> หิวข้าวมาก มี <laughs> อะไรบ้างคะกับข้าวเด็กหอ
วันนี้มีลาบหมูนะคะ แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยอบน้ำผึ้งค่ะราคา15 บาท
พรีเซนเตอร์
30 บาทนะคะ ส่วนนี้ขนมกินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ20 บาทขนมอะไรวะดอกบัว
ดอกบัวค่ะ
ค่ะ ได้ไหมคะ
เปิดได้เลยค่ะ
ยูทูบเบอร์ TikToker
เป็นทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
แต่แดน อันนี้ก็คือแบบกับข้าวอะไรก็ราคาขึ้นหมดเลยอะต่อไปนี้ก็คือต้อง กินน้อยๆเพื่อรักษาหุ่นเหรอ เปล่า <laughs> กินเพื่อประหยัดเงินค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก รีวิวนะคะ
แต่ว่า ข้าวมือ คำแรกรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ลาบโอเคอยู่ค่ะ ผัดผักก็คือผัดผัก นี่นะคะชมพู่ก็คือมีผลไม้มาให้ด้วย ลูกใหญ่มาก
กินให้หมดนะคะ กินไม่หมดกินไม่หมดต้องกินให้หมด
กินไม่หมดต้องกินให้หมดใช่ไหมคะ
ใช่กินหมดต้องกินให้หมด
ลูกใหญ่มากดูอันนี้ยังไม่ใช่ใหญ่ที่สุดนะ นี่จ้า ลูกเท่าหน้าคนค่ะ
ต้นเดียวกินได้ทั้ง บ้านยังไม่หมดนะ
แจกได้ทั้งตำบลยังไม่หมด จะมาดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะชมพู่ก็คือนำเสนอบ่อยมากค่ะ
ค่ะ
ชมพู่ต้องกินให้ได้นะคะ
เนื้อหวานมากค่ะแต่ว่าถ้าเป็นอ๋อเมล็ดหวานมาก
หวานตาเนื้อหวานตา นี่ กลิ่น หอมอ่อนๆพร้อมกับน้ำพริกสูตรพิเศษนะคะ ตราพระมารดาหรือเปล่า
มีเกลือน้ำตาลรสดีแล้วก็ผงชูรสเอ้ยไม่ใช่ เกลือน้ำตาล
ของแท้แน่นอนจำสูตรไม่ได้
พริก ต้องมีสี่อย่างดิ อีกอันหนึ่งอะไรอะไรอีกวะโอรสดี
อร่อยชมพู่อร่อยจริงๆ
เดี๋ยวนะท้องเสียคุณพูดอย่ามาว่ากันนะ
วันนี้กินไปเท่านี้ก่อนครึ่งหนึ่ง แต่มันอร่อยมากการันตีจ้า แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะไปอาบน้ำเพราะว่ากำลังติดซีรีส์ ฉันต้องรีบอาบน้ำเพื่อที่จะได้กลับมาดูซีรีส์นะคะอย่างสบายใจ เดี๋ยวให้ดูในห้องรอบๆห้องก่อนแล้วกันเนาะ คือห้องก็ยังไม่ ยังรกอยู่แล้วกัน เพราะว่ามัน ยังจัดของไม่เสร็จนะคะ โอเคมาดูกันค่ะ อันนี้ก็คือโต๊ะเราใช่ไหมวะ ที่เราพูดกันคือฉันอยู่ตัวไหน อ๋อตัวนี้แหละ ใช่ อันนี้จะเป็นโต๊ะการนะคะ การยังไม่มาเราก็จะคลองไปก่อน <laughs> เราอยู่หอโกสุมนะคะ ดูห้องมันเป็นสีชมพูหวานแหววอย่างนี้เลย มีพัดลมอันนี้ เป็นครั้งแรกเลยที่เรามาอยู่ห้องนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่หอในเหมือนกัน แต่ว่าอยู่หอกันทรวิชัย แล้วก็อยู่หอ อะไรวะ ยางสีหรือเปล่าวะ น่าจะยางสีสุราษฎร์แล้วรอบนี้ก็มาอยู่หอโกสุม ก็มีตู้อย่างนี้ อันนี้ที่นอนของเรา นอกนั้นก็ของเพื่อน แล้วก็นี่ตู้เสื้อผ้าที่ยังไม่มีอะไร เพราะว่า ของยังไม่มาจ้า ยังไม่มีของนะคะ ก็จะมีเท่านี้ไปก่อน ข้างนอกก็ จะมีอันนี้ มีเขาเรียกว่าที่กั้นใช่ไหม แล้วข้างนอกก็เป็นอย่างนี้เลย นะคะ ตรงข้ามหอ <laughs> ตรงข้ามหอเด็กสาธิตใช่ไหมชมพู่
ใช่
นะคะ โอเค <laughs> ไม่ขอพูดอะไรแค่หัวเราะแบบกรึบๆ ห้องนี้มันเป็นห้องน้ำรวม ก็คือห้องน้ำจะแยกอยู่ข้างนอก มันไม่ได้อยู่ในห้อง ก็ใช่ ห้องน้ำมันอยู่ข้างนอก แต่ว่า เดี๋ยวจะพาไปดูผ่านๆแล้วกันเนาะถ้ามันไม่มีใคร ถ้าสมมติว่า มันไม่มีคนอยู่ก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะว่าห้องมันเป็น แต่ทีเนี้ยลืมว่าจะต้องตัดวิดีโอลง TikTok ก่อนก็เลย ยังไม่ได้ดูซีรีส์ต้องทำงานก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะตัดวิดีโอก่อน คิดว่าน่าจะตัดเร็วอยู่เพราะว่ารีบ <laughs> ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก่อนเราต้องเช็คก่อน ถ้าเกิดว่าเช็คแล้ว ทุกอย่างโอเค เราก็โพสไปเลยจ้า อุ้ยเจอหน้าตัวเอง ทีนี้ก็ถึงเวลาดูซีรีส์ได้ พระเอกหล่อมาก Morning ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือแบบว่าตื่นแล้ว วันนี้จะไปโรงเรียน <laughs> วันนี้จะไปมหาลัยวันแรกเว้ย ตอนนี้ก็คือเพื่อนมาครบแล้ว แล้วเพื่อนก็คือไปอาบน้ำแต่งตัวกันอยู่ เก็บของเรียบร้อย ของมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็กำลังจะกินข้าวจ้า โอ้ยพามาดูวิว วิวยามเช้าก่อน สวยอะ หรือเป็นเพราะกล้องมันสวยวะ เอ้ยแต่วิวสวยจริง เดี๋ยวจะกินข้าวก่อนนะคะ กำลังเดินไปเรียนนะคะ
เดินไปเรียน
แต่ก็จะรีบๆหน่อยเพราะว่าแบบความวุ่นวายอ่ะเนอะ ถ้าแต่งตัวเสร็จแล้วเรียนชั้น3ใช่ไหม เรียนชั้น3เราจะไปเรียนแล้วค่ะ เป็นการเรียนวันแรกด้วย <laughs> บ๊ายบาย เดินก่อน โหยตึกคณะยังอยู่ที่เดิมเว้ย <laughs> คิดถึงมหาลัยจังเลย
ตอนเช้าๆเขาไม่เป็นไรหรอกเพราะแดดแดดแดด
เรียนเสร็จแล้วค่ะ คือแบบว่า ง่วงนอนมาก <laughs> ตอนนี้กำลังจะไปไหนนะ study room ใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ <laughs> เพื่อนไปไหนก็ไปด้วย
ตอนนี้ครบแก๊งแล้วเว้ย ตรงนี้ก็คือไม่ใช้แล้วนะจ๊ะ แต่ก่อนเคยเข้ามาเอา ชุด
หนังสือ
หนังสือกับชุดนิสิตไหม เฮ้ยดูสิ หอฉัน นี่คือหอเราเองตอนอยู่ปีหนึ่ง ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ตรงนี้คือวิวสวยมาก หอกันของฉัน ตรงนั้นก็คือตลาดน้อยนะคะ แล้วก็น้ำ ที่สุดแสนจะงดงาม <laughs> Good morning ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือแบบลืมปิดคลิป <laughs> ต่อจากนี้ก็จะได้ใช้ชีวิตในมหาลัยแล้วจ้า เป็นเด็กหอในนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย